ครับสวัสดีครับณัฐพล คำวังนะครับจบการศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนนะครับผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นด้านการพูดการอ่านและการเขียนครับ ครับจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าส่วนตัวผมแล้วก็คือมีความถนัดด้านการพูดมากที่สุดในด้านทั้ง3ทักษะนะครับแต่ว่าเราสามารถนำจุดเด่นของตัวเองเนี่ยมาพัฒนาทักษะอื่นๆได้ยกตัวอย่างเช่นด้านการพูดนะครับเมื่อเราจะพูดเราก็ต้องมีการร่างบทเขียนแน่นอนว่าการเขียนกับการพูดก็จะไปด้วยกันส่วนการอ่านก็คืออาจจะเป็นการพูดชนิดหนึ่งที่มีรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งดังนั้นเราสามารถนำจุดเด่นของตัวเองมาพัฒนาทักษะอื่นๆต่อไปได้ครับครับอยากจะบอก น้องๆเยาวชนแล้วก็ทุกท่านเลยนะครับว่าภาษาไทยไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวนะครับเมื่อเรารู้ว่าตัวเองเนี่ยใช้ภาษาไทยที่ไม่ถูกต้องหรือว่าใช้ไม่เก่งอย่าไปกลัวนะครับว่าเราจะ มีคนมาตำหนิหรือดูถูกดังนั้นในฐานะที่เราเป็นเยาวชนต้นแบบสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเราต้องเป็นแบบอย่างแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้สิ่งที่ถูกต้องกับเยาวชนที่จะมาเป็นเยาวชนผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นในอนาคตต่อไปดังนั้นเราควรที่จะช่วยกันส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจอนาคตของชาติเยอะๆในการใช้ภาษาไทยครับ สำหรับรางวัลนี้นะครับก็คือเรียกได้ว่าเป็น ผลสัมฤทธิ์ในชีวิตที่เราทำมาตลอดตั้งแต่ จำความได้ว่าเราสามารถใช้ภาษาไทยดังนั้นเนี่ยอยากจะฝากถึง น้องๆทุกคนนะครับว่าภาษาไทยเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ยากเลยดังนั้นถ้าเรา มุ่งมั่นตั้งใจเราก็จะสามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องครับผม